สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปให้เราฟังกันนะครับตามรายงานเรื่องแรกครับเกี่ยวกับแกเรธ เซาธ์เกตนะครับที่ยังคงมีประเด็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเราแบบรายวันต่อเนื่องซึ่งตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น มีการระบุออกมากับว่าผู้เล่นของแมนยูหลายคนเห็นด้วยกับการที่เซอร์จิมแรคลิฟมีแนวคิดที่จะดึงแกเรธ เซาธ์เกตมาทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ของทางสโมสรแมนยูเราในช่วงฤดูกาลหน้าแทนที่เอริก เทนฮากนะครับซึ่งนักเตะภายในทีมหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะบรรดานักเตะชาวอังกฤษครับก็มีการมองว่ารูปแบบการเล่นแล้วก็แนวทางการนำทีมของแกเรธ เซาธ์เกตเหมาะกับการพัฒนาสโมสรในอนาคตนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยในตอนนี้ครับเชื่อกันได้ว่ายังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาแล้วก็การตัดสินใจนะครับและบอร์ดบริหารของทางสโมสรเนี่ยต้องการประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับฤดูกาลนี้ให้จบสิ้นเสียก่อนนะครับนี่คือรายงานที่มีการเล่นกันออกมานะครับซึ่งทีเนี้ยมันก็มีอีกหนึ่งกระแสนะที่ Daily Mail นะครับเขาก็ไปจับเกี่ยวกับกระแสแฟนบอลนะครับที่มีการพูดถึงแกเรธ เซาธ์เกตนะครับเอาเป็นว่าพอมันมีกระแสข่าวมาว่าแมนยูได้มีการเล็งแกเรธ เซาธ์เกตกันเอาไว้เนี่ยในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยสื่ออังกฤษดังๆหลายๆสื่อเขาก็ไปจับเกี่ยวกับกระแสแฟนบอลตามคอมเมนต์ในโซเชียลต่างๆนะครับ Daily Mail เนี่ยเขาก็ได้ไปดูเกี่ยวกับความคิดเห็นต่างๆซึ่งมีแฟนบอลบางส่วนแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ที่มองว่าไม่เห็นด้วยนะครับกับการดึงแกเรธ เซาธ์เกตมาคุมทัพนะครับทั้งมีการมองว่าแกเรธ เซาธ์เกตเนี่ยก็เป็นกุนซือที่มีระบบลูกรักนะฮะเรื่องของแท็กติกนะครับแล้วก็เรื่องของแนวทางการเล่นอะไรต่างๆที่ได้เห็นการคุมทัพเนี่ยก็ไม่ค่อยน่าจะโอเคสักเท่าไหร่รวมไปถึงย้อนกลับไปที่เจ้าตัวคุมกับเบเดนสโบรเนี่ยก็ถือว่าผลงานไม่ดีนะครับแฟนผีส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยแต่มันก็มีบางส่วนที่เห็นด้วยนั่นแหละอย่างที่บอกกันไปนะครับมันไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่ส่วนใหญ่ที่ Daily Mail แคปมาเนี่ยก็คือไม่ค่อยเห็นด้วยเกี่ยวกับการแต่งตั้งแกเรธ เซาธ์เกตมาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนยูเรานะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเรามากันที่บทสัมภาษณ์ของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูกันบ้างนะครับคอบบี้ไมนูครับกองกลางดาวรุ่งของแมนยูเราก็ออกมายอมรับว่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาชีวิตของเจ้าตัวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับทั้งในฐานะเป็นนักเตะของสโมสรแล้วก็ในฐานะเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับจากแค่ก่อนหน้านั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลือกในทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนแล้วก็ เบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวแค่คิดว่าขอแค่ประเดิมกับชุดเยาวชนไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนตามลำดับนะฮะแต่ทำไปทำมาครับล่าสุดทางแกเรธ เซาธ์เกตก็ได้มีการเรียกทางคอบบี้ ไมนูติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปทันทีนะฮะแล้วก็มีส่วนร่วมในช่วงโปรแกรมช่วงปลายเดือนนี้ด้วยนะครับกับทางทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับขณะที่เรื่องของประเด็นเกี่ยวกับคาเซเมโร่ครับก็เอามาให้รับฟังเหมือนกันก็เป็นกระแสข่าวที่ต้องกรองกันหน่อยนะฮะมันเป็นอาการบาดเจ็บก่อนเกมที่เราต้องพบกับ Liverpool นะครับมีรายงานจาก Sport Witness นะครับเขาก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมาว่าทีมแพทย์ของสโมสรเนี่ยก่อนเกมมีการตรวจเช็คสภาพร่างกายของนักเตะทุกคนตามปกติอยู่แล้วซึ่งคาเซเมโร่เนี่ยก็ต้องมีการตรวจเช่นเดียวกันและทางทีมแพทย์ของทางสโมสรก็มองว่าอาการบาดเจ็บของคาเซเมโร่เนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงแล้วก็ให้มีการไฟเขียวทางคาเซเมโร่ลงสนามได้ตามปกตินะครับในช่วงก่อนเกมที่เราพบกับ Liverpool แต่คาเซเมโร่เขาก็มีอาการบาดเจ็บจริงๆเขาก็เลยได้มีการเปลี่ยนจากการวิเคราะห์ของทีมงานแพทย์ภายในสโมสรเนี่ยไปหาแพทย์ที่เขาคุ้นเคยนะครับซึ่งผลสรุปออกมาเนี่ยก็คือแพทย์ที่เจ้าตัวเข้ารับการรักษาในตอนที่เขาอยู่ที่สเปนเนี่ยนะฮะเขามีการวินิจฉัยแล้วก็ประเมินกันออกมาก็คืออาการบาดเจ็บของคาเซเมโร่นั้นมันอาจจะไม่ได้รุนแรงแต่อาการบาดเจ็บดังกล่าวอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตนะครับถ้าเกิดเจ้าตัวเนี่ยมีการลงเล่นในเกมที่เข้มข้นก็คือในเกมพบกับ Liverpool แหละที่มันมีความเดือดค่อนข้างสูงนะครับมีการใช้พละกำลังมีการต้องใช้เรื่องของความฟิตเข้าแลกนะฮะรวมไปถึงเราได้เห็นแล้วนะครับว่านักเตะก็วิ่งหน้าตั้งเลยนะฮะถ้าเกิดคาเซเมโร่ลงไปเล่นเนี่ยอาจจะเจ็บซ้ำแล้วก็เจ็บหนักได้นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่มีการพูดถึงกันว่าถ้าทีมแพทย์ไฟเขียวแล้วก็คาเซเมโร่ลงเล่นเนี่ยแล้วดันไปเจ็บเนี่ยแน่นอนครับว่าทีมแพทย์ของทางสโมสรก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็เป็นประเด็นก่อนเกมกันไปส่วนในรายของอาบาโดเฟอร์นันเดสนะครับแบ็กซ้ายตัวยืมที่เบนฟิก้ายืมตัวไปใช้งานซึ่งตามรายงานจากคอริเอโรดาบัญญานะครับเขาก็ได้มีการระบุกันออกมาว่าการเซ็นสัญญาถาวรกับอาบาโดเฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกหนึ่งรายนะครับก่อนหน้านั้นเราได้มีการพูดถึงในประเด็นของเมสซี่มาแล้วที่มีเรื่องของผลงานที่ไม่ดีนะครับแล้วก็อาจจะถูกส่งตัวกลับแล้วก็ทางเซบีย่าไม่เลือกที่จะเซ็นแบบถาวรทางเฟอร์นันเดสก็เป็นนักเตะหนึ่งรายครับที่เบนฟิก้าอาจจะคิดแบบนั้นนะฮะโดยที่สื่อของทางโปรตุเกสเนี่ยมองว่าเฟอร์นันเดสยังหาฟอร์มที่สม่ำเสมอไม่ได้ฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้โดยที่เจ้าตัวเนี่ยลงไปแล้วรวมๆกันแล้วสิบนัดทุกรายการนะครับแต่ชี้เห็นว่า ทางนักเตะใช้เวลาเยอะจนเกินไปนะในการปรับตัวหรือเรื่องของการเค้นฟอร์มเก่งออกมานะครับแล้วก็ยังไม่สามารถงัดเรื่องของฟอร์มที่สามารถมัดใจทีมงานภายในสโมสรได้ทำให้เรื่องของการเซ็นแบบถาวรถึงแม้ว่าราคาจะสุดถูกก็ตามแต่สุดท้ายเบนฟิก้าไม่น่าจะเลือกเซ็นนะครับเพราะว่าผลงานไม่น่าประทับใจนั่นเองนะฮะขณะที่ประเด็นเกี่ยวกับแนวรับนะครับกองหลังตัวกลางที่แมนยูต้องโฟกัสเป็นพิเศษในช่วงซัมเมอร์นี้มีสี่ประเด็นด้วยกันที่เอามาให้เราฟังกันนะครับทำไมตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่แมนยูต้องโฟกัสมากที่สุดนะครับเป็นมุมมองแล้วก็บทวิเคราะห์แล้วกันนะครับหนึ่งเลยก็คือเราจะได้เห็นว่าตำแหน่งกองหลังตัวกลางเป็นตำแหน่งที่เกิดปัญหาเยอะมากๆนะครับในช่วงฤดูกาลนี้หนึ่งกองหลังตัวกลางของเรามีอาการบาดเจ็บกันคือสลับกันเจ็บอะในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะเราได้เห็นมาร์ติเนสเจ็บบ่อยมากในช่วงฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็รองลงมาก็มีราฟาเอลวารานที่มักจะมีอาการบาดเจ็บวนเวียนอยู่ตลอดเวลาในแต่ละฤดูกาลอยู่แล้วลง สองถึงสาม เกมก็มีปัญหาเรื่องของความฟิตแฮร์รี่แม็กไกวร์ถึงแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งมีความทนก็จริงแต่สุดท้ายทางแม็กไกวร์ก็มักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เหมือนกันลินเดเลิฟเองก็เช่นเดียวกันนะครับอีแวนนะฮะที่ถึงแม้ว่าไม่ได้แบบเป็นตัวเลือกลำดับต้นแต่ก็ยังพอมีอาการบาดเจ็บให้เราได้เห็นกันที่รบกวนเกี่ยวกับตัวเลือกในแนวรับของแมนยูเราถ้าเกิดทั้ง สี่ถึงห้า รายไม่มีอาการบาดเจ็บเราก็คงไม่ได้เห็นวิลลี่คาบาร่าโดนนั้นขึ้นมาหรอกถูกไหมฮะนี่ก็คือสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะกองหลังตัวกลางของแมนยูหลายคนเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าแมนยูเนี่ยควรเอาประเด็นเรื่องนี้ไปพิจารณาแล้วก็มองหาแนวรับที่พร้อมใช้งานหรือแนวรับรายใหม่เข้ามาจะดีกว่านะครับนี่คือข้อแรกนะฮะสองก็คือเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตแนวรับบางรายที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ชัดเจนนะครับซึ่งในรายของลิซันโดร มาร์ติเนสถ้าเกิดไม่เจ็บก็การันตีเรื่องของการอยู่กับสโมสรต่อไปวิลลี่คาวาร่านะครับเป็นกองหลังดาวรุ่งก็มีโอกาสอยู่ต่ออยู่แล้วแต่ในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ตอนนี้ก็มีข่าวแทบจะทุกวันในเรื่องของการที่อาจจะโดนพิจารณาการขายออกจากทีมอายุก็เริ่มมากก็อาจจะย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็อยู่ในโหมดที่มีอนาคตที่ไม่ชัดเจนแล้วกันนะครับวารานสัญญาจะหมดลงแล้วนะครับใกล้ที่จะหมดลงแล้วเพราะฉะนั้นอนาคตก็ยังไม่ชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็ในรายของลินเดเลิฟนะฮะสัญญาก็ใกล้ที่จะหมดเช่นเดียวกันแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของผลงานเรื่องของอะไรต่างๆทำให้แมนยูอาจจะพิจารณาการขายก็ได้เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลครับก็คือประเด็นที่สองเกี่ยวกับอนาคตของแนวรับหลายคนที่อนาคตยังไม่ชัดเจนว่าจะอยู่กับแมนยูต่อไปได้ไหมในช่วงฤดูกาลหน้านะครับส่วนอีแวนเนี่ยเราทราบกันดีว่ามันเป็นการเซ็นสัญญาแบบระยะสั้นนะครับและประเด็นที่สามครับเกี่ยวกับการมองหากองหลังตัวกลางรายใหม่ในช่วงนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับจารอดเบรดเวตหนักสุดแล้วนะครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาเป็นว่าปีก่อนแมนยูมีข่าวกับโตดิโบมากที่สุดแต่ว่าล่าสุดเป็นจารอดเบรดเวตนะครับแต่แมนยูก็ต้องพบกับปัญหานะเนื่องจากเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูงประมาณ เจ็ดแสน สิบแปดสิบ ล้านปอนด์แต่เบรธเวตมีคุณสมบัติที่น่าสนใจครับทั้งมีความสูงมีความแข็งแกร่งมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วอายุยังน้อยนะครับรวมไปถึงเล่นได้ทั้งสองเท้าแล้วก็สามารถเล่นในรูปแบบบิวอัพจากแดนหลังได้ด้วยออกบอลจากแนวหลังนั่นแหละนะฮะหรือเล่นได้ตามที่เอริกเทนฮากต้องการอย่างแน่นอนนะครับเทคนิคก็ดีในระดับหนึ่งนะฮะซึ่งแมนยูมีการติดตามผลงานของจารอดเบรธเวตมาตั้งแต่ตอนที่เจ้าตัวเนี่ยโดนปล่อยยืมตัวในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้มาลงเล่นให้กับทางเอเวอร์ตันแบบเต็มตัวอีกครั้งแล้วก็ไปเป็นที่สนใจของหลายๆทีมในอังกฤษรวมไปถึงแมนยูเรานะครับจริงๆก็ยังมีในรายของโตริโบอย่างที่บอกกันไปครับที่เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆเหมือนกันแล้วก็อินาซิโอนะครับของทางลิสบอนก็เป็นเป้าหมายแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เบรธเวตเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดนะครับถ้าเกิดเราดูจากเรื่องของคุณสมบัติต่างๆในตอนนี้นะครับเป้าหมายรายอื่นครับก็ยังมีนะนอกจากทางเบรธเวตนอกจากทางโตริโบอินาซิโอก็ยังมีอันโตนิโอซิลวาที่โรมาโน่ก็คอนเฟิร์มมาว่าเป็นอีกหนึ่งแนวรับที่แมนยูสนใจคุณสมบัติคล้ายๆกับทางจารอดเบรธเวตนะครับใกล้เคียงกันนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างในเรื่องของประสบการณ์ในอังกฤษเท่านั้นเองที่เบรธเวตเนี่ยเยอะกว่าจุดนั้นคือจุดเด่นของทางเบรธเวตที่มีเหนือกว่าอันโตนิโอซิลวานะครับแต่ราคาเนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับก็ทางซิลวาเนี่ยมีเรื่องของค่าสัญญาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับนั่นคือข้อยากแล้วก็แนวรับอีกหนึ่งรายที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือเกลสันเบรเมอร์นะครับที่สื่อจากฝั่งอิตาลีมีการคอนเฟิร์มว่าแมนยูเอาจริงเอาจังแน่นอนนะครับมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายมีความเร็วมีความดุดันเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับเชี่ยวชาญในเรื่องของการเล่นบอลแบบออกบอลหรือจ่ายบอลอะไรต่างๆนะครับคุณสมบัติก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสิ่งที่ Manchester United เราต้องการนะครับนี่คือประเด็นทิ้งท้ายกันครับเกี่ยวกับเรื่องของกองหลังตัวกลางนะที่แมนยูต้องมีการดูเรื่องของภายในสโมสรแล้วก็ดูเกี่ยวกับเป้าหมายที่แมนยูต้องการด้วยนะครับว่าสิ่งไหนเหมาะสมกันนะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ